โอเค เรามาดูแกลเลอรี่นะครับของ เอ เอ็ม ที สาม ครับอ้าวพาชมเลยมีอะไรกันบ้าง คลิกเมาส์กันทีหนึ่งโอเค ว่าไป มีป้ายอะไร นี่ฝึกเรียน Metaverse รูปใครนะใครใส่แว่นเนี่ย
เพื่อนครับ
เออ มีอะไรบ้างตามไปดู
อันนี้ก็เป็นรูปต่างๆครับ อันนี้ก็เป็น
คอนโทรลเลอร์นี่กล้อง วี อาร์
อันนี้เป็นป้ายวิทยาลัยครับ
อืม
อันนี้เป็นรูปของผมครับ
โอเค นี่กำลังฝึกเล่น Metaverse อยู่นะ
ครับ
โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราส่งลิงก์ไว้นะใครอยากเข้าไปดูเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูอีกทีหนึง โอเค ไปละ